สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่นำเสนอข้าวผัดกุ้งใส่ผักหวานป่าค่ะ มาเบิ่งค่ะแม่ใส่อีหยังแน่ มันก็คือผักหวานป่าค่ะ แทนคะน้าค่ะ ขึ้นฉ่าย หอม หอมนี่ก็เก็บเอาอยู่สวนละค่ะ กุ้งค่ะ แครอท ไข่ห้าฟอง แค่นี้แหละค่ะ เฮาไปปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกุ้งที่แม่หั่นไว้ แม่เอามาผัดกับน้ำมันเจียวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดให้มันเหลืองนวลเป็นสีส้มๆ จังซี่ล่ะค่ะ ใส่รสดีประมาณ 1 ช้อนชาเนาะ น้ำตาลขาดไม่ได้ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราจะตักขึ้นไว้เลยค่ะ แม่จะลวกผักหวานไว้ก่อนค่ะ ผักหวานค่ะ เราจะลวกก่อน ถ้าเราเอาไปผัดใส่ข้าวเลยมันจะเหม็นเขียว ลวกแค่นี้แหละค่ะ แม่จะใส่ไข่เลยค่ะ อาจจะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ กินหมดทั้งครอบครัวก็จะเยอะหน่อย ซอสฝาเขียว เอาความหอมจักหน่อยนะ รสดี 1 ช้อน คอยบี้เขาแตกตัว แครอทลวก เกลือค่ะ ประมาณปลายช้อน สีสันนางก็จะมาแล้วค่ะ บางคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่บ่ แต่แม่มักใส่น้ำมันหอยนำเด้อค่ะ ประมาณ 1 ช้อน มันจะออกนัวๆ ความหวานนี่ขาดบ่ได้นะคะ มื้อนี้ใส่น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงไม่มี ใส่ 3 ช้อนชา 3 ช้อนชาค่ะ ก็จะใส่กุ้งเลยค่ะ เอาแต่เนื้อค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ผัดเขาแห้ง พริกไทยค่ะ ความหอมของเขา กินได้ทั้งบ้าน กินได้ทั้งซอย แต่แม่จะพาชิม ได้แล้วค่ะ ค่ะ ผักหวานที่แม่ลวกไว้เนาะ เราจะมาใส่กันเลย ใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะ เอามือลุย <laughs> แม่ล้างแล้วล่ะ ล้างมือแล้วค่ะ ต้นหอมค่ะ ขึ้นฉ่ายค่ะ อุ้ย สีสันค่ะ ทุกคน ได้แล้วค่ะ ข้าวผัดใส่ผักหวาน อีสานบ้านเฮา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ